กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้โอจังจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ศาลาแก้วกู่กันนะคะ อ่า ศาลาแก้วกู่เป็นอุทยานเทวาลัยขนาดใหญ่นะคะในจังหวัดหนองคายนะคะ
แม่ตรงนี้เหรอ ป้าอยู่นี่เหรอ
มีชื่อเสียงจากประติมากรรมรูปปั้น อ่า ทรงแปลกตาจำนวนมากนะคะเพื่อนๆ
คิวคุรุ อู้นั่นน่ะคุณเหรอ
ซึ่งสร้างขึ้นมาตามความเชื่อของ อ่า
บ่ได้เอาอย่างมา
ของปู่บุญเหลือค่ะ อ่า คุณสุรีรัตน์นะคะ
ป๊าด
ที่ ที่ว่าทุกศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันได้
โอ้ my god
สามารถนำไปผสาน
ตัวสำคน
ผสมผสานกันได้นะคะ
แม่บอกแม่ปลาบึกกว่านี้แม่โอ้ไม่กลัวคนครับ
อันนี้ก็คือ อ่า สระปลาที่ทางวัดเพิ่นเลี้ยงไว้นะคะ
มาเอาอาหารมาให้ แม่นแล้ว
มีแต่ตัวโตๆ
เฮ้ยปลาสีทองก็มีนะ
ตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ มีให้อาหารด้วยนะคะ มีเพื่อน อ่า ให้บริจาคตังก็
นี่บ่ได้เอาแนวเอาผมมาละเขียว
ให้อาหารปลาได้ตามความศรัทธานะคะ
เดี๋ยวพวกเอาลงด้วย
ปลาตัวโตมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาลงนี่ ลงทางไหนวะย้อนสอนปะ
ดูไปก็เพลินไปบางทีก็ กระโดดน้ำให้คนตกใจนะจ๊ะ คุณนะ ตัวบักใหญ่ กินขนมปัง
โอ้
อ่า ใครที่มาทำบุญเพื่อนก็
ตัวละสิบโล
อ่า บูชาขนมมาให้ปลา อ่า กินด้วยนะคะ มีฮอตปลา ปลาทองค่ะ
ของเขาปล่อยไว้ก็จังซี่แหล้ว
ปลาขาว อันนี้เขาเรียกปลาขาวเนาะ
คนเฝ้า
ปลาขาวแล้วก็ปลา
แม่ปลาอย่างเนี้ยปลาบึกบ่
ปลาบึกอะค่ะ ที่สระโอจังก็มีนะ
เป็นบ่
ปลาบึก ตัวโตมากเลย
คืออยู่สระเขาตัวเนี่ย
ดูปลาไปก็เพลินไปค่ะ
ปอด
อากาศก็ เย็นค่ะเมื่อวาน เพราะว่าฝนก็ตกอยู่ค่ะที่ออกไปนะคะ
ไป
ฝนตกปล่อยๆ แต่ว่าตอนเช้านะคะ ตอนคืนนี้ตกแรงทั้งคืนเลย
แล้วก็ถ่ายทีละคลิปคนใดได้ได้คลิปหนึ่งละอันนี้คลิปที่สอง
ขึ้นมาแบบนี้สองสามวันละ ก็เลยไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆ ดูปลาไปก็เพลินไปนะ
เอาไว้หลายๆมุม ว้าวคุณคุณ
การกิน
สระ เอ่อ ที่วัดก็จะมีประมาณสอง สองหรือสามนี่แหละค่ะ บ่อนี้ก็คือบ่อแรกที่โอจังไปดูนะคะ เดินไปฝั่งนู้นข้างหลังตรงห้องน้ำก็จะมีอีกบ่อหนึ่งค่ะ
โอ้บ่มีบันนมมาปก อ้าวบ่มีอยู่นี่บ่มีขายหรอก
บรรยากาศที่เอ่อศาลาแก้วกู่ก็
อันเดี๋ยวอาหารปลาอยู่บ้านเนี่ยมันมี
ร่มรื่นดีค่ะ
ไม่มีหรอ
แต่พอโอจังไหว้ เสร็จเดินดูสถานที่ต่างๆเสร็จก็
ไป
เอ่อ แดดออกพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ ผู้สร้างคือปู่บุญเหลือนะคะ ปู่บุญเหลือสุริรัตน์นะคะพศสอง
สวยมากเลยอ่ะ
สองสี่เจ็ดหก ถึงพศสองห้าสามเก้านะคะ หรือที่รู้จักก็คือปู่ภูเหลือค่ะ การก่อสร้างขึ้นปี
อ่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆ
ข้างบนเข้าไปไหว้ลูก ไปย่างไปเบิ่งก่อน
อ่า เป็นอุทยานที่มีเนื้อที่ประมาณ สี่สิบสอง ไร่นะคะ สี่สิบสอง ไร่
ของเขาคือบ่ใหญ่คือเพิ่น
ที่เต็มไปด้วยรูปปั้นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่นะคะ
อาหารปลาอยู่นี่มีอยู่มั้งน่ะ
แล้วก็มีต้นไม้นานาพันธุ์ อ่า ปลูกไว้เรียงรายเพื่อความสวยงามนะคะ
คิวมาเบิ่งดูให้อาหารปลาดู
นี่คือต้นไม้ที่เพิ่นปลูกไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าที่ที่สองที่โอจังจะเข้าไปดู
กระบองเพชร
อ่า บ่อเลี้ยงปลานะคะ
เนาะ
ตรงนั้นเป็นจุดแรก จุดนี้ก็จุดที่สองค่ะ ดูตรงไหนก็มีแต่ปลานะ
โอ้ยทุกผู้ใดเอาถุงลงไปให้นะโอ้ปลาจิบ่ได้กินบ่เนาะเนาะ
ที่โอจังก็ เหลือบตาไปเห็นอ่า
อ๋อมันอยู่ในถุงมัน
อ่า กระบองเพชรนะคะ
เออ
ใช่
กระบองเพชรใหญ่ๆต้นใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ
ถุงปลาจิปลาจิกินแล้วปลาจิตาย
อ่า
ตาแบบ
ทางศาลาแก้วกูเพิ่นปลูกไว้
บ่กินบ่
โอจังก็
เทียนเลย
เดินดูปลาสักแป๊บหนึ่งก่อน โอจังค่อยจะแพนกล้องไปทาง อ่า
นกตายบ่นะ
ต้นกระบองเพชรนะคะ
มันนอนบ่
มันบ่ตาย
ลูกชายก็สะออนปลาหลายพี่น้องเอ้ย <coughs> เห็นปลา
ใช่
นี่คือต้นกระบองเพชรนะคะ เพิ่นเลี้ยงไว้ใน ใน อ่า จุดที่เพิ่น อ่า เอาไว้นะคะ ใหญ่มากเลยเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ มีอันเล็กจนถึงอันใหญ่นะคะ นานาพันธุ์สวยมากเลยค่ะ
ได้ละคลิปที่สอง ไปพูนบัด
แต่ตัวนี้ก็เพิ่นเอาวางไว้ข้างนอก โอจังก็เลยถ่ายได้นะคะ
เอาคลิปละห้านาที เอาไว้ลงหลายมือด้วยนะ
ทางเข้าไม่รู้อยู่ตรงไหนตรงนู้นหรือเปล่าโอจังไม่ได้เดินไปค่ะ
ได้อันนี้คลิปนี้
อ่า สงสัยเพิ่นไม่ให้เข้าก็เลยไม่เดินเข้าไปนะคะเพื่อนๆ
ก่อนนั้นก็เป็นอีกคลิปหนึ่งห้าห้านาทีมาคลิปละห้านาที
หนาม
คลิปละห้านาทีเนาะ
ต้นเล็กต้นใหญ่หลากหลายนานาพันธุ์นะคะ
โอ้ยแม่ของเราคือบ่ใหญ่แบบนี้ปะฮะฮะ
ตัวเล็กก็จะมี
มันบ่ใหญ่ปะต้องเอาไปใส่ต่างหากผู้เดียว
ตัวเล็กก็จะมีด้วย
โอ้โหอิหยังนะกูโดกิเดนะ
เพิ่นกำลังเพาะไว้ก็มีค่ะ ไอ้ตัวที่เป็นแท่งตรงๆขึ้นมาเนี่ยสีเทาๆเนี่ย หนามเนี่ยยังยาวเลยนะคะเพื่อน
ปื๊ด
ๆ แม่ก็ยืนมองค่ะ โอจังก็ต้องขอบคุณทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจโอจังนะคะ อ่า ถ้าชอบก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ เลิฟๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณ